ผู้ชนะสิบทิศตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เยี่ยมสการวุตพี จะกล่าวเนื้อความข้างจะเด็ดนั้นครั้นกำหนดอุบายให้เกลอตัวไปทำการ และตะขยีออกไปสู่แปรแล้ว วันรุ่งขึ้นก็เดินทัพอันมีทหารเหลืออยู่เพียงส่วนน้อยตามไปถึงกลางทางจึงพบเจริงกโบและสีอ่องหยุดอยู่ และได้เสื้อเกราะและอาวุธจากหงสาวดีไว้เป็นอันมาก สมทบทหารตัวเข้ากับสีอ่องและเจริงกโบได้คนละหมื่นเศษก็รีบรุดไปหงสาวดี และเจ้าหนุ่มนั้นทุกถึงไปฟยูอยู่และเกรงว่าเสียงโคนสุขยีแตกทัพดังนี้ จะรู้ทันว่าเป็นอุบายเสียงโคนช่างคิด จะเสาะรู้ไปถึงไปฟยู หน้าที่จ่าบ้านผู้นี้ทำคุณแก่ทหารตองอูแล้ว ตัวเลยจะได้โทษอีก จะเด็ดตรองการดังนั้นแล้วก็เร่งทหารอ้อมขึ้นเหนือเมืองหงสาวดีแล้วย้อนไปยึดเอาทุ่งบ้านหันสวัสดี กวาดเอาครัวเรือนของพวกชาวทุ่งนั้นไว้ได้ ประมาณสี่ร้อยครัวเรือน ฝ่ายเจริงกโบนายกองช้างฝั่งนายทัพตัวสั่งให้ลงค่ายล่วงชายทุ่งหันสวัสดีไว้ดังนั้น จึงว่ากับเจ้าหนุ่มว่าน้องท่านสั่งการดังนี้ ดุจจะลืมว่าพวกเรามีมาน้อยตัว คนน้อยชอบที่จะยั้งอยู่ในที่แคบ ถึงหากอีกฝ่ายหนึ่งมากจะปะทะกับเราก็ไม่อาจใช้กำลังข้างมากแห่งตัวเข้าข่มได้ และบัดนี้น้องท่านออกมาตั้งโดดเด่นอยู่ในเขตทุ่งกระนี้ แม้นหงสาวดียกพลมาสู้เราสามต่อหนึ่งสี่ต่อหนึ่งเป็นรายตัวแล้ว ฝ่ายหงสาวดีไม่ได้เปรียบหรือ เจ้าหนุ่มจึงว่าคำพี่ท่านท้วงเห็นสมควรอยู่ ต่อเมื่อถ้าว่าที่นี้มิใช่ที่อันเราจะทำการด้วยชาวหงสาวดี คนน้อยไม่สมควรแสดงให้รู้ว่าน้อย ต่อคนมากจึงแซงทำเป็นน้อยเพื่อลวงให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าตี ข้อนี้เป็นเชิงอันปรากฏอยู่ในตำรับพิชัยสงครามประจำคนผู้เป็นนายทัพแล้วข้าพเจ้าแจ้งในเนื้อเล่ข้อนี้ และเสียงโคนสุขยีนายทัพหงสาวดีก็คงแจ้งดุจกัน ฉะนั้นเมื่อมีคนมาน้อยข้าพเจ้าจึงนำออกมาอยู่ที่เด่น ประวิงความคิดเสียงโคนไว้ เบื้องหลังค่ายโพนเขตทุ่งหันสวัสดีเป็นป่าทึบ เสียงโคนสุขยีต้องกลเรา ขวัญที่เสียไปคงจะไม่กลับคืนตัว เรากล้ายกมาเหยียบเขตชานเมืองหงสาวดีนี้ประการหนึ่ง และเราตั้งค่ายแสดงคนว่ามีมาน้อย ให้เห็นนี้ประการหนึ่ง สามอย่างสามประการนี้เสียงคนจะไม่คิดว่าเราทำอุบาย ทหารเราน้อยก็เหมือนทหารมาก แม้นไม่คิดนิดหนึ่งว่าเราเหลิงโดยหาประโยชน์มิได้แล้ว ข้าพเจ้าก็กล้าที่จะถอนเวรประจำค่ายนี้เสียทั้งสิ้น จะเลงกระโบพี่ท่านอย่าสะดุ้งใจเลย อันหนึ่งความจำเป็นที่จะยึดทุ่งหันสวัสดีมีอยู่ ด้วยทุ่งนี้ มีเนื้อที่กว้างเป็นเนื้อนาเอกของเมืองหงสาวดี เมื่อเราตั้งเป็นเจ้าทุ่งเสียกรณี จะเกรงว่าหากเราอยู่เนิ่นไปแล้ว กวาดครัวราษฎรไว้ทำนาไม่ได้ น้ำเหนือหลากแต่ว่าข้าวยังไม่ได้งอกรวง ข้าวยากหมากแพงจะได้แก่ชาวตะเลงสิ้น นี้เป็นเหตุสำคัญอันหนึ่ง ซึ่งเราจะขู่ขวัญตัวนายชาวหงสาวดี คืนครัวเรือนของไปฟยู ชัยชนะของชาวตองอูครั้งนี้ อยู่ที่ไปฟยูผู้เฒ่ารับการไปทำ ชอบที่เราจะอาทรในชีวิตคนผู้นี้ให้หนัก ข้าพเจ้าจะสลักหนังสือ ไปว่ากล่าวให้ทนงองอาจแก่หงสาวดีไว้ และขู่เอาตัวไปฟยูคืน พระเจ้าหงสาวดีไหนจะยอมเสียข้างมาก เพื่อจะเอาข้างน้อย เห็นเราจะได้ไปฟยูคืน จะเลงกระโบว่าน้องท่านแสดงเหตุก็สมควรอยู่ แต่อีกข้อหนึ่งนั้น ท่านมิได้ระแวง ตองอูทำกิริยาองอาจ กระทั่งว่าโดดออกมาแสดงว่าน้อยอยู่กลางทุ่ง ข้อนี้หงสาวดีอาจเกรงอุบายดังคำท่านว่า แต่ครั้นเราขู่ขอแลกเปลี่ยนคนดังนี้ หงสาวดีไม่ได้คิดหรือ ว่าถ้าพลเรามากจริง กระไรยังไม่เข้าประชิดกำแพงเมือง กลับข่มขู่เอาด้วยโวหาร เห็นว่าจะดีแต่ปาก เสียงโคนจะเล็งการรู้ว่าเรานั้นน้อยดอก แต่ว่าทำสง่าเป็นกลไว้ ข้อนี้จะได้อันตรายแก่กองทหารเรา เจ้าหนุ่มจึงว่าเรื่องนี้ยกให้เป็นพนักงานข้าพเจ้าเถิด จะว่ากล่าวมิให้ชาวหงสาวดีคนใดเฉลียวใจ แล้วเจ้าหนุ่มก็จัดหนังสือให้สีอ่องถือไป ความในลักษณะสารมีว่า ข้าพเจ้าจะเด็ดบุเรงนองกยอดินนรธา ตำแหน่งรองขุนพลตองอูเอกราชนคร ขอถวายคารวะการมายังพระเจ้าสการวุฒพีเจ้าอยู่หัวหงสาวดี ด้วยบัดนี้พระเจ้าตะเบงชเวตี้ผู้เรืองเดชานุภาพ อันอาจกำราบนานาประเทศที่มีอยู่ณลุ่มแม่อิราวดีนี้ ให้มารวมอยู่ในอำนาจแห่งพระองค์ได้สิ้นนั้น ตรัสใช้ให้ข้าพเจ้ามาเยือนภูมิประเทศหงสาวดี สำรวจดูที่ใกล้เมืองหงสาวดีจะเป็นที่กว้าง พอให้ช้างต่อช้างม้าต่อม้า พลเดินเท้าต่อพลเดินเท้าระหว่างตองอูกับหงสาวดีสองพระนคร ได้สำแดงฝีมือต่อกันให้เป็นที่สำราญแก่พระมหากษัตริย์จะทอดพระเนตร ครั้นข้าพเจ้าคุมพลมาแล้ว ได้ปะทะทหารหงสาวดีครั้งหนึ่ง ก็เห็นว่าฝีมือทหารหงสาวดีนั้น คู่ควรแก่ฝีมือทัพหลวงซึ่งพระเจ้าตองอูตะเบงชเวตี้คุมมานั้นหาไม่แล้ว กำลังทหารหงสาวดีไม่คู่ควรแก่ทัพกษัตริย์ ข้าพเจ้าจึงพาทหารอันมากับตัวเพียงส่วนน้อย เข้าหยุดยั้งอยู่ณทุ่งหันสวัสดี หวังใจจะได้เผด็จศึกเสียเอง ทหารตองอูอันอยู่ณทุ่งหันสวัสดีบัดนี้ อยู่ประมาณ แปดพัน ช้างเครื่องสองร้อยและม้าเครื่องหกร้อย จัดว่าน้อยกว่าน้อยนัก แม้นว่าพระเจ้าสการวุฒพีท่านยังหวั่นอยู่ว่าเป็นกลลวง ข้าพเจ้าก็ขอกล่าวสาบานต่อฟ้าว่า กำลังพลตองอูมีอยู่ดังว่านี้เป็นจำนวนจริง ขอเชิญพระเจ้าอยู่หัวท่าน แต่งทหารออกมาลองเชิงชาวตองอูเถิด หรือว่าพระเจ้าสการวุฒพีท่านยังถนอมพระเกียรติ มิอยากจะเอาชีวิตทิ้งเสียเพราะฝีมือนายทหารธรรมดาดังนี้ ก็จงว่ากล่าวออกมาให้ประจักษ์ แล้วจงเร่งแต่งค่ายคูประตูหอรบระวังพระนครให้มั่นไว้ ตกแล้งหน้าพระเจ้าตะเบงชเวตี้จะยกมาเหยียบหงสาวดีเอง และถ้าพระเจ้าตะเลงท่านไม่อาจต่อยุทธด้วยข้าพเจ้าณเพลานี้แล้ว ข้าพเจ้าจะขอเอาสิ่งหนึ่ง คือตัวไปฟยูจากบ้านหันสวัสดีและภรรยา แม้นไม่ยอมให้ตัวไปฟยูกับภรรยาแล้ว ชาวบ้านหันสวัสดีสี่ร้อยครัวเรือน ประมาณกว่าพันคนนี้ ข้าพเจ้าจะกวาดไปตองอูด้วย และถ้าพระเจ้าหงสาวดีจะว่าประการใดก็ให้เร่งว่ามาในกำหนดห้าวันนี้ พ้นกำหนดนี้ไม่พาทหารออกมาต่อยุทธหนึ่ง ไม่คืนไปฟยูและภรรยาอีกหนึ่ง ข้าพเจ้าจะกวาดชาวหงสาวดีทั้งสี่ร้อยครัวเรือนเป็นเฉลยดังว่าไว้ ครั้นเขียนหนังสือนั้นแล้วเจ้านายทัพก็ให้สีอ่องผูกติดปลายธนู ขับม้าย่างไปใกล้กำแพงเมืองหงสาวดี แล้วยิงขึ้นไปบนเชิงเทิน ทหารเลวก็พาลูกธนูไปให้ตัวนาย เจ้าตัวนายบนเชิงเทินก็ส่งหนังสือที่ติดมากับปลายธนูไปถึงเสียงโคนและแจ้งซ้ำว่าทหารตองอูตัวนายมาพร้อมด้วยไพร่พลอีกแปดนั่งม้ามาใกล้กำแพงเมืองแล้วก็ยิงหนังสือขึ้นมา ขณะนั้นกำลังเข้าใกล้เวลาพระเจ้าสการวุตพีจะเสด็จออกที่ชุมนุมเฉพาะหมู่เสนาบดีผู้ใหญ่ ครั้นเสด็จออกแล้วเสียงโคนก็นำหนังสือถวาย พระเจ้าสการวุตพีแจ้งหนังสือนั้นแล้วทรงพิโรธยิ่งนัก ยื่นให้เสียงโคนดูแล้วว่า งามหน้าแล้วหรือขุนพลเรา เสียแรงเสียงโคนท่านคร่ำศึกแต่เพราะทำการเสียทีชาวตองอูซึ่งมีอยู่เพียงส่วนน้อย จึงกล้าตามมาใกล้หงสาวดีหยามเอาดั่งว่าทหารหงสาวดีหามีมือไม่ เสียงโคนนั้นอดสูอยู่ก็ก้มหน้าไว้แล้วว่า เนื้อความทั้งนี้เป็นการศึกอันการเสียทีหรือมีชัยนั้น ก็จำมีแก่ตัวนายทัพทุกรูปทุกนาม อันครั้งก่อนที่ข้าพเจ้าชนะก็ยังมีอยู่ กลใดพระเจ้าอยู่หัวท่าน ยกมากล่าวแต่เมื่อแพ้ชาวตองอู ทหารตองอูน้อยเพียงจำนวนที่บอกแล้วหรือ บุเรงนองนายทัพข้างโน้นจะกล้าคุมมา ข้าพเจ้านี้ชีวิตตัวไม่ใช่จะเสียดายดอก แต่เสียดายชีวิตทหารเลวทหารรองจะพลอยสิ้นเสีย ลำพังข้าพเจ้าผู้เดียว นายทัพตองอูเจรจาบังอาจมาชนี้ ก็จะขอสู้จนตาไม่ลืม แต่นี้มาดว่าข้าพเจ้าออกสนามยุทธแล้วไพร่พลจะมีตามไปด้วย บุเรงนองฝ่ายโน้นใส่อุบายลวงเอาแล้ว ระหว่างทางยังจะมาลวงเราให้พาทหารไปฉิบหายอีก ทัพตองอูไม่ใช่มิตรเขาย่อมรู้ว่า เรานี้กระหายที่จะแก้แค้นทดแทนเอา ซึ่งนายทัพมีทหารน้อยแล้วสบถ ให้ข้าศึกรู้ว่าทหารตัวมีน้อย ข้าพเจ้าก็ทำศึกมาแต่หนุ่มแล้ว ไม่เคยได้ยินว่าปรากฏแต่ครั้งใด อันหนึ่งซึ่งทหารตองอูลงค่ายอยู่ทุ่งหันสวัสดีนั้น ใช่ว่าข้าพเจ้าจะละเลยมิได้ใส่ใจนั้นไม่ได้ ก็แต่งคนลอบแล่นไปดูเชิงแล้ว หลังค่ายทหารตองอูนั้นภูมิฐานพิกลอยู่ และทุกเวลาเช้าเย็นกองคอยเหตุข้างเราก็เห็นประจักษ์อยู่ว่า พลตองอูมีคานหาบ นับจำนวนตั้งสองร้อย หาบของออกจากค่ายหายเข้าไปในราวป่าครู่ใหญ่แล้วจึงจะคืนเข้าค่ายตามเดิม อันลักษณะทางนี้พอจะเดาถูกอยู่ว่า สิ่งอันอยู่ในหาบของชาวตองอูนั้น จะเป็นของอื่นนอกจากอาหารนั้นไม่ได้แล้ว และเมื่อชาวตองอูเอาทหารออกจากค่ายเป็นจำนวนมากนั้น ยังจะเอาไปที่ใด ถ้ามิใช่ไปสู่ทหารตองอูกันเองกิน ข้าพเจ้าพิเคราะห์ความข้อนี้ดอก จึงรักษาเมืองเฉยเสีย มิได้กลับหาคนไปต่อยุทธณทุ่งหันสวัสดี ซ้ำบุเรงนองนั้นจะอยู่นานมิได้ เพราะว่าฝนจะหนักเสบียงอาหารย่อมขัดสน เห็นทีจะรีบกลับไปเอง และเมื่อเสียงโคนว่าดังนั้น พระเจ้าหงสาวดีก็อึ้งอยู่ เบื้องนั้นได้ยินคดโกจนาถร้องเสียงแหลมซ้อนกันอยู่ถึงเก้าครั้ง เหล่าเสนาบดีผู้ใหญ่ในที่เฝ้าเห็นผิดสังเกต ก็แลดูตากัน แล้วพระเจ้าสการวุฒพี ก็ให้มหาดเล็กออกไปฟังว่าเสียงช้างตัวใดมาร้องที่นี่พิกลอยู่ครู่หนึ่งเจ้ามหาดเล็กผู้นั้นถามเอาความได้แล้วก็กลับมาทูลว่า เสียงนั้นคือเสียงพญาช้างเผือกตัวน้อย ที่ได้มาแต่ทุ่งหันสวัสดี วันนี้หมอควานนำเสวตกุญชรลงอาบน้ำตามเคย หากพญาช้างวันนี้มีกิริยาประหลาดอยู่ อาละวาดสลัดเอาหมอควานออกเสีย แล้วรุดแล่นจากท่าตะเลิดเข้ามาจนถึงบริเวณพระราชฐาน และส่งเสียงโกญจนาทดังปรากฏแก่พระกันพระเจ้าอยู่หัว ครั้นพญาช้างร้องแล้วก็อาละวาด บัดนี้หมอควานก็กลับเข้าประจำตัวได้ดังแต่ก่อนมา พระเจ้าสการวุฒพีแจ้งดังนั้นก็สะดุ้งพระทัยอยู่ ได้คิดถึงว่าคดสีเสวตนั้นได้โดยฝีมือเจ้าเมงจะเมงจาผู้นั้น บัดนี้ปรากฏกายแล้วไม่ใช่คนซาม คุมพลฮึกอยู่ณชายทุ่งหันสวัสดี พระเจ้าหงสาวดีลำดับข้อคิดดังนี้ก็ขามพระทัย รำลึกเนื้อแท้ว่า หรือรอยโพธิสมภารแห่งพระองค์จะคิดการต่อสู้ด้วยตองอูณบัดนี้ เทพยดารักษาเสวตฉัตร จะบันดาลให้พญาช้างคู่บุญส่งเสียงห้ามไว้ พระเจ้าหงสาวดีคิดเอาฉะนั้นแล้วก็ระงับอาการสะดุ้งเกรงเสีย ตรัสถามความเห็นเสียงโคนสุขยีว่า ขุนพลท่านเล็งการดังว่านั้นก็ชอบอยู่ แต่ทว่าความในหนังสือของนายทัพตองอูนั้น ปรากฏอยู่ว่าเราจะต้องเอาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มาดว่าไม่คิดการต่อศึกด้วย ชาวตองอูก็กวาดเอาชาวเมืองเราไปเป็นเชลยดังนั้น ท่านทั้งปวงเห็นสมควรจะส่งไปฟยูคืนไปแต่ทว่าการกระทำดังนี้ ดังว่าเราไม่กล้าต่อมือด้วยชาวตองอู เกียรติแห่งผู้กล้าของทหารหงสาวดีก็จะตกไป สอยันไปขุนวังอยู่ในที่นั้นก็ว่า ข้อนี้ไม่ควรปรารม อันครัวชาวหงสาวดีสี่ร้อยนั้น เราปรารถนาเสียยิ่งกว่าไปฟยูและภรรยาสองคนหลายเท่านัก เราเอาตัวไปฟยูไว้ ก็ไม่ใช่จะได้ประโยชน์อื่น นอกจากตัดศีรษะเสียให้สมความแค้น ฉะนั้นแม้นเรายอมข้อนี้ ก็จัดว่าเราเสียศีรษะที่ยังไม่ได้ตัดไปสองศีรษะเท่านั้นเอง แต่ส่วนการจะตอบคำตองอูมิให้พระเกียรติเสื่อมนั้นใช่จะอับจนเสียซึ่งถ้อยคำ แม้นพระเจ้าอยู่หัวจะทนงศักดิ์ไว้เจรจาข่มเอาโดยโวหารทับถมเอาเนื้อความว่า ราชสีห์ไม่ขอสู้หนูแล้วเพราะเสียดายศักดิ์เท่าแก้วมณี มาดว่าเราทำตามความดังนี้ยังไม่เห็นที่จะเสื่อมตรงใดเลย พระเจ้าหงสาวดีประมาพระทัยอยู่แล้ว ฟังสอยันปลายขุนวังอธิบายความ เห็นช่องทางไปดังนั้นก็สวมรอยตาม ให้อาลักษณ์สลักสารตอบไปว่า พระเจ้าสการวุตพีผู้เป็นใหญ่กว่ากษัตริย์ทุกประเทศในผู้การนี้ ขอเจริญสารตอบมายังนายทัพตองอู ด้วยว่าเรานั้น สืบสายมาแต่มังสุระมณีจักรพระเจ้าราชาธิราชผู้ประเสริฐ ไม่อาจปลงใจเอาแก้วมณีไปลู่กระเบื้อง ไว้มังตรามาเองเถิด เราจะพาเอาทหารหงสาวดีออกไปให้ประจักษ์ฝีมือไว้ แลหรือเข้าถึงแล้งหน้าแล้วมังตราไม่มา เราจะยกทหารหงสาวดีขึ้นไปให้ถึงตองอูเองจะเด็ดตัวจงเอาความนี้ไปบอกเจ้าเมืองตองอูด้วย อันหนึ่งไปฟยูคนทรยศนั้น เมื่อตัวปรารถนาจะได้เป็นที่เคารพแล้ว เราไม่อยากต่อความยาวจะผ่อนตาม แต่ให้ตัวให้สัตว์มาเป็นข้อสำคัญก่อน แม้นตัวมิให้สัตว์มาเป็นที่พอใจ เราก็จะไม่ส่งไปฟยูคืน และจำจะยกทหารออกแย่งครัวราษฎรคืนให้จงได้ หากตัวไม่เกรงว่าจะเอาศพชาวตองอูมาถมเป็นปุ๋ยเนื้อนาบ้านหันสวัสดีแล้ว ก็อย่ากล่าวคำสัตย์ให้แก่เราเลย แล้วพระเจ้าหงสาวดี ก็ให้เทียบชั้นนายหมวดแปดนายจำเริญสารไปยังค่ายตองอู แลบุเรงนองอ่านสารพระเจ้าหงสาวดีแล้วสมคะเนตนก็ยิ้มอยู่ในหน้า แล้วหยิบลูกธนูมาดอกหนึ่ง จบขึ้นเหนือหัวแล้วว่า เทพยดาเบื้องบนจงมาเป็นสักขีพยาน ข้าพเจ้าจะเด็ดไม่เคยกล่าวความเท็จออกจากปากตัว เพื่อลวงข้าศึกมาแต่ก่อนเช่นใด บัดนี้คำที่ข้าพเจ้ากล่าวแล้วว่า แม้นได้ตัวไปฟยูมาจะคืนชาวบ้านหันสวัสดีทั้งสิ้นนั้น ข้าพเจ้าก็ยังสงวนไว้ซึ่งสัตย์ในถ้อยคำตัว และฝ่ายพระเจ้าหงสาวดีข้าศึกพรั่นพระทัยว่า จะเป็นไปโดยอุบายศึก ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอกระทำสัจจะกิริยาให้ประจักษ์ไว้ แม้นข้าพเจ้ากลับถ้อยคืนคำเสีย ได้ตัวไปฟยูและภรรยาแล้วกวาดเฉลยหงสาวดีไปตองอูก็ดี หรือว่ากลับยกทหารตองอูทั้งหมดนี้เข้าทำศึกสืบไปอีกก็ดี ขอให้ร่างกายแห่งข้าพเจ้า จงมีอันเป็นดั่งธนูดอกนี้เถิด แล้วเจ้าหนุ่มก็หักธนูดอกนั้นออกเป็นสองท่อน ส่งให้แก่ทูตผู้ถือสารนั้นมาแล้วว่าท่านจงนำธนูดอกซึ่งเรากระทำสัตว์นี้ ส่งไปถวายพระเจ้าอยู่หัวท่าน และแจ้งการที่ข้าพเจ้าปฏิบัตินี้ให้พระเจ้าสการวุตพีรู้เถิด อันหนึ่งข้าพเจ้าจะไม่สลักหนังสือตอบให้ความยาวสืบไปแล้ว แต่จะขอสั่งท่านไปสักข้อหนึ่ง ซึ่งพระเจ้าสการวุตพีแจ้งว่า จะคอยรับทัพพระเจ้าตะเบงชเวตี้มังตราเจ้าอยู่หัวเรานั้นชอบแล้ว และซึ่งพระเจ้าสการวุตพีกล่าวว่าแหลงหน้าตองอูไม่ยกมา จะยกขึ้นไปให้ถึงตองอูเสียเองนั้น ข้อนี้ทูตท่านกลับไปทูลเถิดว่าเราแจ้งแล้วว่าพระเจ้าหงสาวดีคุยโว หวังจะแก้เกี้ยวรักษาพระเกียรติ ที่มิได้ยกพลมาปะทะด้วยณบัดนี้เท่านั้น ครั้นเมื่อเราแจ้งเป็นคำโวกรณีแล้ว จะคอยถึงแล้งหน้า ปะเจ้าอยู่หัวหงสาวดีไม่ยกไปชาวตองอูจะคอยชมบุญเก้อเสียเปล่า ฉะนั้นเอาเป็นตกลงกันว่า ชาวตองอูจะยกมาเอง แต่ขอให้พระเจ้าสการวุตพีแต่งพระนครให้มั่นไว้เถิด แล้วเจ้าหนุ่มก็จัดอานม้าจำหลักลายเงินสองสำรับฝากไว้แก่ทูตนั้นแลว่า เครื่องม้าคู่นี้ข้าพเจ้าขอฝากไปให้เสียงโคนสุขยีขุนพล และสอยันปายขุนวัง ทั้งนี้วานบอกว่าเจ้ามิงจะฝากมาเป็นเครื่องบูชาคุณทั้งสองท่าน ที่เคยมีจิตเอื้อตนเมื่อครั้งรับราชการอยู่ในหงสาวดี อันหนึ่งกุญชรศรีเสวตอันติดบาทที่ข้าพเจ้าคล้องนั้น อย่านึกว่ากำเนิดแต่รอยบุญพระเจ้าหงสาวดี ข้าพเจ้าจึงขอฝากพญาช้างเผือกให้ชาวตะเลงบำรุงไว้ก่อน เบื้องหน้าจะกลับมาเอาตัวคืน ทูตนั้นรับคำแล้วก็ลามา แลเจ้าหนุ่มกำชับว่าตัวไปฟยูนั้นเร่งคืนแต่ในเวลาเย็นวันนี้ให้จงได้ และหากว่าคนที่เราประสงค์ตัวเป็นอันตรายแม้แต่ผมเพียงเส้นหนึ่ง ก็อย่านึกว่าข้าพเจ้าจะคืนครัวชาวหงสาวดี ทูตนั้นก็กลับไปเอาคำที่เจ้านายทัพตองอูสั่ง และลูกธนูอันเป็นเครื่องหมายแห่งสัจจกิริยาถวายพระเจ้าหงสาวดี และทูลความอันเกี่ยวแก่สงครามนั้นสิ้น ตลอดจนเวลาที่เจ้านายทัพฝ่ายโน้น กำหนดให้ส่งตัวไปฟยูคืน แต่ส่วนที่คำเจ้าหนุ่มฝากมาว่า พระเจ้าหงสาวดีสำแดงคำโอ แล้วสั่งให้เลี้ยงพญาช้างเผือกนั้น เหล่าทูตเห็นเป็นเครื่องรำคาญพระทัยก็เว้นเสีย มิได้ทูลความ พระเจ้าหงสาวดีร้อนพระทัยเป็นกังวลอยู่ ก็สั่งให้คุมไปฟยูและภรรยาไปปล่อยเสียนอกประตูเมือง ตามถ้อยคำที่ว่ากันไว้ และไปฟยูก็ไปสู่ค่ายตองอู เจ้าหนุ่มก็รับรองเป็นอันดี จ่าบ้านหันสวัสดีผู้เฒ่ามิได้สำนึกในวัยแห่งตน กราบเอาเจเด็จแลว่า บุญท่านเหมือนข้าพเจ้าตายแล้วช่วยชีพให้คืนตัวใหม่ ก็กลดั่งว่าอายุข้าพเจ้านั้นสิ้นแล้ว ส่วนที่เป็นตัวขึ้นใหม่ทั้งนี้ ก็เพราะชีวิตของคนที่ท่านประกอบขึ้น เจเด็จก็ถ่อมตัวมิได้รับเอาความขอบคุณ และเจ้าหนุ่มใคร่จะได้หนทางข้างหน้าไว้ ก็ปล่อยให้ไปฟยูอยู่รวมกับครัวชาวบ้านที่ตัวคุมไว้ก่อน และวานปากไปฟยูไปกล่าวเสี่ยมกล่อมให้ชาวบ้านทั้งนั้นรู้ว่า พระเจ้าตองอูหมายใจ จะรวมอาณาเขตต่างเมืองในผู้กามประเทศให้เป็นอาณาเขตผู้กามอันเดียวจะคิดนั่นคิดนี่ว่าทำศึกชนะแล้วจะเอาชาวหงสาวดีเป็นเมืองขึ้น และเอาชาวเมืองเป็นเฉลยตองอูนั้นหาไม่ ฝ่ายชาวบ้านหันสวัสดีทั้งนั้น ปะไปฟยูจ่าบ้านคนเดิมแจ้งอัธยาศัยกันมาแต่ก่อนลางพวกที่พลอยน้ำใจยินดีแก่ชาวตองอูก็มีอยู่